นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ได้แถลงมติเห็นชอบตามที่สำนักงานกกต.เสนอแผนจัดการเลือกตั้งสสนะคะเคาะวันเลือกตั้งออกมาแล้ว สิบสี่ พฤษภาคม พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนวันเลือกตั้งทั่วไป เป็นวันเลือกตั้งทั่วไป ส่วนวันเลือกตั้งที่จะไปใช้สิทธิ์กันล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะทำให้วันรับสมัครสสเขตจะเป็นในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน ตามที่ผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งประกาศกำหนดนะคะ ส่วนวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน จะเป็นการเปิดรับสสแบบบัญชีรายชื่อและบัญชีนายกของพรรคการเมืองที่บริเวณอาคารไอราวัตพัฒนากรุงเทพมหานคร สอง นะคะ พร้อมกำหนดวันยื่นขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งทั่วไประหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนนี้ค่ะ โดยเปิดให้แจ้งเหตุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้ ก็คือ จะเปิดให้แจ้งสิทธิ์นะคะ ก็คือช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม และวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จะเป็นสองช่วงนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะประกาศออกมาในราชกิจจานุเบกษาในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขาธิการกกต.ระบุว่าเตรียมเดินหน้าจัดการเลือกตั้งแล้วนะคะ ก็เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ ยืนยันว่าไม่กังวลกรณีที่ศาลปกครองสูงสุด ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคำร้องของคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดี รองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าที่ไปยื่นเพื่อให้ มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว กรณีการแบ่งเขตเลือกตั้งสสของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ โดยมองว่าเป็นการรวมแขวงเข้าไปในเขตผิดกฎหมายเลือกตั้งค่ะ
การประชุมในที่ประชุมก็ได้มีการ เตรียมการไว้พอสมควรนะครับเพียงแต่บอกว่ามันยังเป็น มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้ควร ที่จะต้องมาพูดตรงนี้ต้องรอดูว่าศาลท่านจะ จะจะเพราะเรายังไม่เห็นคำคำ ไม่เห็นเอกสารอะไรเลยครับตอนนี้
เช่นเดียวกันกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐนะคะ ไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดเพื่อขอให้ไต่สวนฉุกเฉิน อ้างว่าการเสนอพระราชกฤษฎีกายุบสภาไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ถึงแม้จะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีค่ะ แต่ก็มองว่าการยุบสภาให้เลือกตั้งโดยเร็วอาจจะไม่สมเหตุสมผล เพราะยุบสภาก่อนครบวาระเพียงแค่สามวัน แสดงให้เห็นถึงเจตนาในการเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองค่ะ